ครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับกับ Minecraft 1 วันกับผลปีศาจนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะก็กดติดตามไว้แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้นะครับกลับมาอีก part หนึ่งนะครับสำหรับ1วันกับผลปีศาจซึ่งวันนี้นะครับผมได้อยู่กับเรือโจรสลัดโมบี้ดิกนะครับผม ทุกคนครับนั่นคือกัปตันของกลุ่มโจรสลัดของเรานะครับก็คือใครก็ไม่รู้เดี๋ยวจะไปคุยกับเขาหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยลูกเรือแม่งหายไปไหนกันหมดแล้วน่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนอาจจะทำการจัดงานเลี้ยงกันแล้วก็น่าจะไปหลับกันอยู่ในห้องนอนกันนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับผมอะไรเอ้ยเขาจะตีผมวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับกัปตันฮัลโหล
อ้าวสวัสดีไทยดีเอส
กัปตันครับผมมีเรื่องจะปรึกษานิดนึงอ่ะ
ว่ามาเลย
คือผมช่วงนี้ผมแบบอยากถอนตัวออกจากกลุ่มไปสักพักได้ไหมครับ
อ้าวทำไมล่ะ
พอดีว่าน้องชายผมถูกจับอยู่ที่คุกอิมเพลดาวอะครับ
ชื่ออ๋อเจ้าลูฟี่เหรอ
ใช่ครับเจ้าลูฟี่อะรู้สึกว่ามันจะไปมีเรื่องกับไอ้พวกทหารเรือครับ พอดีมันกินแล้วไม่จ่ายอะครับแล้วก็โดนจับไว้ในคุกอิมเพลดาวเลยครับ
แล้ว เดี๋ยวให้ข้าไปช่วยด้วยไหม
เอ้ยไม่ต้องถึงมือพ่อหรอกครับเดี๋ยวผมไปช่วยเองก็ได้อะเพราะว่าพ่อต้องปกป้องอาณาเขตนะ ใช่ไหมพ่อ
อ่าใช่
เออ
แต่ก่อนที่เราจะไปก็อ่ะ เอานี่ไป
เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรเหรอครับ
ผลปีศาจเนี่ยนะ คือผลเมลาเมลาผลแห่งไฟถ้าเกิดใครกินเข้าไปสามารถควบคุมไฟได้
เฮ้ยอย่างเจ๋งอะครับโอ้โหแล้วเอาของมีค่าขนาดนี้ให้ผมนี่ มันจะดีเหรอครับ
เอาไปช่วยน้องชายแต่น้องชายซะ
โอ้ช่างเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ยิ่งนักดังนั้นผมขอของในมือได้ด้วยหรือเปล่าครับ
เออ ไม่ได้
<laughs> โอ้ขี้งกชิบหายเลยโอ้ไม่ไหวไม่ไหว โอเค
รีบกินรีบไปซะ
ไม่เอาโอ้โหจะรีบไล่เลยเหรอครับโอ้โหเพิ่งมาบอกลากันแล้วทำกันอย่างนี้เหรอครับ นี่พ่อเดี๋ยวผมจะกินผลปีศาจให้ดูโอ้สุดยอดไปเลยนะ โอ้มีตั้งหลาย skill เนี่ยทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลองใช้ skill กันดีกว่านะสวัสดีครับ กัปตันครับกัปตัน
ว่ามา
นี่เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูผมเพิ่งกินแล้วเข้าไปแล้วรู้สึกว่าพลังผมนี่เปล่งปลั่งมากเลยนะ
ไหนลองใช้ดูหน่อยสิ
นี่ครับผม เดี๋ยวใช้ให้ดูนะ ทุกคน คือเมื่อกี้ผมแบบมือลั่นใช้ skill ไปอ่ะมันไม่เชิงมือลั่นหรอกผมแค่อยากลอง skill ไง ไม่รู้ว่าคือมันจะแรงขนาดนั้นนะครับโอ้โหกัปตันเรานี่ก็ได้สลายหายเป็นผุยผงไปแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้รับการสืบทอดเงาอันนี้มาโอ้โหโคตรอย่างเท่ทุกคนแล้วก็ ดีนะครับที่เรามีพลังแห่งผลไฟนะฮะก็เป็นพลังที่แบบโคตรเจ๋งอ่ะ มา ก่อนที่เราจะไป ตามหาน้องชายของเราผมอยากลอง skill กันดูดีกว่านะ skill นี่ก็มีอยู่ประมาณทั้งหมด 7-8 skill นะผมก็ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ โอเค skill แรกนะครับชื่อว่าหมัดเพลิงนะผม โอ้เป็นการยิงไฟออกไปแล้วก็มีระเบิดนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า ไหนดูซิตรงนี้อ๋อเป็นระเบิดด้วยนะครับซึ่ง damage ไม่น่าจะแรงเท่าไหร่ถ้าดูจากการทำลายพื้นที่นะเดี๋ยวมาดูอีกครั้งนะผม โอ้ โคตรเจ๋ง โอเคถัดไปนะครับ skill ที่2อ๋อเป็นน่าจะเป็นปืนกลเพลิงนะครับเป็นการยิงไฟออกไปรัวๆอย่างนี้นะฮะ โอ้ดูดูนู่นดูนู่นดูนู่นโอ้ยิงอย่างไกลเฮ้ยนู่นไงนู่นไง มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างทหารเรือกับโจรสลัดเราต้องไปแจมซะหน่อยละ โอเคยิงไฟไปนั่นไงมันไม่ติดไฟเนี่ย ไม่แปลกนะครับที่มันไม่ติดไฟเพราะว่ามันอยู่ในน้ำไงโอเคดังนั้นเราใช้ท่าที่3เลยชื่อว่าจักรพรรดิเพลิงนะครับ นี่เป็นท่าที่เราลองใส่เรือเมื่อกี้นะฮะแล้วก็เรือสลายหายไป หุยแม่งแรงจริงว่ะโอ้ทุกคนตอนนี้เขาต่อสู้แล้วนะครับเราต้องแจมนะเราต้องแจม โอเคไม่ไหวละ ไหนต้องไปแจมด้วยแล้วแต่ตอนนี้มันอยู่ถ้ำอยู่โอ้ยหัวตกน้ำชิบหายเลย โอเคเราต้องช่วยเหลือแล้วครับช่วยเหลือในการฆ่าทิ้งทั้งคู่นี่ไง เรียบร้อยโห บอกเลยนะครับว่าทะเลแห่งนี้นี่ไม่มีใครสู้ผมได้โอ้กินหน้าไหนแล้วกัน โอเคโอ้โหนู่นนู่นนู่นมีสงครามตรงนู้นอีกเดี๋ยวนะผมต้องเดินชมจันทร์ไปเฮ้ยไหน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 มันโอ้โห จริงๆผมนี่ไม่อยากไปเลยเพราะว่าถ้าเดินชมจันทร์เนี่ยมันติด cooldown นะเมื่อกี้ก็เกือบชิบหายเลยทันที โอเค อ๋อโอ้โหตรงนู้นเอ้ยตรงนี้มี1คนมาเราจะลองใช้ท่าที่4นะ ก็เป็นจักรพรรดิเพลิงหรือเปล่าไม่ใช่จักรพรรดิเพลิงดิเป็นหิ่งห้อยเพลิงนะครับผมเฮ้ยมันยิงกันเหรอ นี่ไงท่านี้นะครับเป็นการเหมือนส่งไอ้หิ่งห้อยออกไปอ่ะซึ่งหิ่งห้อยเนี่ยมันจะระเบิดแล้วกลายเป็นไฟนะครับ นี่อย่างนี้มันทำร้ายผมเหรอ เฮ้อไม่ได้กินหรอกนะเพราะว่าผมเป็นสายโลเกียนะครับพลังแห่งสายโลเกียเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะตีเราเข้าได้ถ้าไม่มีฮาคินะอย่างเช่นไอ้อ้วนคนนี้ มาดิครับมาดิครับมาดิครับตีผมดิ มันตีไม่ได้ โอ้โคตรเจ๋ง ดังนั้นใช้พลัง skill ถัดไปก็คือนี่ผม กางเขนเพลิงนะฮะ เป็นการเอาไฟออกมาเป็นลูกกางเขนอย่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาก โอเคเป็นอะไรที่ดีมากนี่ไงแล้ว ถัดไปนะครับ skill นี้เป็น skill ที่เป็น dash นะครับเป็น skill ที่ซาโบใช้ นะ โหมันก็ dash ไปอย่างเงี้ยทุกคน เป็นไงเป็นเหมือนใช้พลังไฟแล้วตดปูดอะฮะ <laughs> เฮ้ยแม่งเจ๋งจริงว่ะตดปูดออกไป โอ้ยโอ้โหอย่างนี้เต็มเลยถ้าเราลองบินผ่านมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเราไปรอดูนะฮะนี่ไง โอ้ยอ๋อไอ้พวกนี้มันติดไฟด้วย ว้าเป็นอะไรที่ดีโอ้ยมันยิงกันเนี่ยครับ ถัดไป skill สุดท้ายนะฮะทุกคนอะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนไฟอยู่รอบตัวผมเหรออ๋อแล้วเวลาใครมันเดินมาชนเนี่ยมันจะกระเด็นด้วยครับเฮ้ยดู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  เฮ้ยเจ๋งดิงี้ โอ้โหเป็น skill การทำลายล้างหมู่ได้ที่ดีมากนะครับทุกคน dash ไปอีกทีหนึ่ง โอ้ยมันยังไม่ตายนะหมัดเพลิงสักหน่อยสิ เรียบร้อย เอาไปโดนไฟยิงโดนไฟยิงหน่อยโอ้โหไม่เป็นไรครับหิ่งห้อยเสา ไปแล้ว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  นี่ไง โอ้ บอกเลยนะครับว่าพลังนี้เป็นพลังที่แบบโคตรเจ๋งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินทางตามหา กองทัพเรือหรือเปล่าน่าจะเป็นคุกอิมเพลดาว ถ้าเราไม่เจอก็ชิบหายน้องเราก็จะโดนขังไปเรื่อยๆดังนั้นหวังว่าจะเจอนะครับในวันนี้ โอ้โห ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงแห่งหนไหนนะ แต่ก่อนอื่นเลยคือผมมีเนื้ออยู่ประมาณ9ชิ้นแล้วก็มีทวนยังไม่ได้ลองทวนของโดดขาวเลยนี่ เฮ้ย2ครั้งที่ตายนะครับ โอ้โหเป็นเรื่องที่อย่างเจ๋งนะ โอเคผมคิดว่าเราต้องไปทางนี้นะครับ ผมมั่วเอานะอย่าไปเชื่อผมมากนะฮะ โอ้นี่ครับเวลาถ้าเดินชมจันทร์เนี่ยมันจะติด cooldown นิดนึง ไอ้มันจะโดดได้แบบประมาณ 6-7 ครั้ง 8 ครั้งอะไรประมาณนี้นี่เนี่ยมันจะ cooldown 300 วินะครับเวลาใช้หมดเนี่ย แต่ที่ดีก็คือเรามีท่าแบบท่า dash นะครับมันก็จะช่วยแบบในการที่เราเคลื่อนไหวได้ไกลมากขึ้นนะครับผม เฮ้ยนู่นนู่นนู่นยิงแม่งไปเลยปิ้วปิ้วโอ้โหไม่โดนเลยวะ <laughs> โอ้ยเอาเหรอโอ้ยเนี่ยทุกคนดูท่าโล่ผมดิ เฮ้ยโล่เพลิงแม่งเจ๋งเจ๋งมากดู คือมันไม่มี damage ก็จริงแต่คือมันยังโดน damage ที่มันเผาไฟนะ เป็นอะไรที่แบบเจ๋งดีนะครับ อ่าฮะเราจะไปทางนู้นกัน เนี่ยเอ้ยมีแคมป์มีแคมป์อ่ะมีแคมป์อ่ะ เฮ้ยมีแคมป์กองทัพเรืออย่างนี้ต้องจัดให้ซะแล้วโอเคเดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อนนี่ถ้าปืนกลนี่เจ๋งมากเลยนะ ทุกคนดูนะครับคือถ้าโดนก็แบบ เรียบร้อยฮะ เอาหิ่งห้อยไปกินหน่อยเริ่มโอ้โหหิ่งห้อยไม่เป็นไร โอเคเราจะมาโด้ของกันเพราะว่าเราต้องเตรียมอาหารนะ อู้พอดีเลยอันนี้มีอาหารเยอะมากมีแอปเปิลนะครับ สุดยอดไปเลยโอเคอันนี้ระเบิดแม่งเลยดีกว่า สวยงาม โอ้ยมีเตียงมีเตียงมีเตียงเก็บเตียงไปหน่อยดิ โอเคอันนี้มีอะไรครับมีเบอร์รี่เฮ้ยมีแป๊บด้วย โอ้ยนี่มันท่อแป๊บของซาโบ โอ้ยสุดยอดไปเลยโอเคโหได้พลังที่ดีมาอีกอย่างหนึ่งเอ้ยไม่ใช่พลังสิเป็นอาวุธสิ เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้มันโอ้โหมีสงครามเกิดขึ้นนะครับระหว่างไอ เฮ้ยนี่มีฮาคิอุ้ยใช่หรือเปล่าโอเคทุกคนโอ้โหโอ้โหไม่นะไม่นะไม่นะไอ้นี่มันมีฮาคินู่นไง เฮ้ยดูดิดูดิ ไอ้นี่มันมีฮาคิเราจะโดนโจมตีนะครับดังนั้นต้องรีบจัดการมันซะมาจักรพรรดิเพลิงใส่หน้ามันดีกว่า โอเคโอ้โหตอนนี้โอ้โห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 โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องเดินออกจากห่างจากพื้นที่นี้เพราะว่าตอนนี้FPS แม่ง บินไปแล้วโอ้โหอะไรครับอะไรครับอะไร โอ้ เมื่อกี้แม่งโอ้นะดีนะครับที่เราวิ่งหนีไปเพราะว่าแม่งมีฮาคิซึ่งฮาคิสามารถต่อยทะลุตัวเราได้นะ ก็เป็นอะไรที่อันตรายแนะนำว่าให้หนีห่างจากไอ้พวกที่มีฮาคินะ โหนี่มันตัวอะไรครับทุกคน เฮ้ย โหทีเดียวก็ตาย นี่ทุกคนไอ้อ้วนตัวนี้เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นมี เมื่อกี้น่าจะตาฝาดเลยว่ะเมื่อกี้เหมือนมีควันอะ ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่ผมรู้สึกได้กลิ่นไม่ดีละ เอ้ย ไม่อะไรอ่ะ ควันอะไรไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวนะผมต้องออกจากพื้นที่นี้เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเราจะมาเหยียบไอ้พวกแคมป์ของกองทัพเรือ ผมจำได้ว่าไอ้กองทัพเรือเนี่ยมันมีไอ้คนผู้ใช้พลังควันอยู่คนหนึ่งนะ ไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นเขาหรือเปล่านะทุกคน โอเคเราต้องหนีแล้วครับโอ้โหโอ้ยอะไรเก่าเหรอพี่นี่ไปเลยเหรอ เอาไปนายต้องโดนกางเขนเพลิง โอเคเรียบร้อยแล้ว โอ้โหตรงนู้นนะครับทุกคน แม่งมีอยู่เดอะแก๊งนึงครับ เดี๋ยวนะเราจะใช้จักรพรรดิเพลิงถล่มมาเลยดีกว่า ผมมันอยู่เป็นกลุ่มอย่างนั้นนี่สบายนะครับสำหรับจักรพรรดิเพลิงเนี่ย โอเค เฮ้ยอยู่เป็นหมู่อย่างนี้นี่ easy ตายซะเถอะพวกนาย อีกตัวหนึ่งเป็นไรครับ เป็นไรครับโอ้โหเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย นี่มัน ใช่หรือเปล่าครับผมจำได้ ผมเคยเจอมันอยู่ครั้งหนึ่ง สวัสดี
เฮ้ยแก
ครับว่าไงครับ
ฉันมาตามล่าค่าหัวแกมันนานแล้วนะ
เฮ้ยคิดว่าสู้ผมได้เหรอ
แล้วแกคิดว่าเก่งขนาดไหนเชียวล่ะ
โอ้ คุณลุงดูนี่ดูนี่ครับดูนี่ผมมีสืบทอดเงามานะคุณจะเอาจริงเหรอครับ
มันก็แค่ความใหญ่เฉยๆแหละ
โอ้โหใหญ่ใหญ่แล้วมันไม่ดีตรงไหนฮะไม่สู้ของคุณลุงได้เหรอครับเล็กกระจิตลิดอะฮะ
เฮ้อไอ้หนุ่ม
เพ่นแล้วครับขอเพ่นก่อนครับถ้าตามมาทันก็มาสิครับฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยเจอในหมู่บ้านโอเคผมว่าผมต้องไปแอบในหมู่บ้านก่อน จริงๆผมก็คิดว่าผมสู้ได้นะแต่คือนะ เราหนีดีกว่าเผื่อมันจะมีกำลังเสริมมาโอเค แอบแถวนี้ดีกว่าครับที่หมู่บ้านน่าจะไม่เจอเราหรอกนะ โอเคแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนแอบ ผมบอกเลยว่าไอ้พวกนี้มันไม่รู้เรื่องอะ สู้ผมไม่ได้นะแอบแล้วผม <laughs> เฮ้ยนี่มันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใช่หรือเปล่าใช่
เฮ้อ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยมันเจอผม
แกนี่คิดว่าจะหนีเก่งจริงๆเลยนะ
โอ้โหโอ้โหอุ้ยมาเถอะครับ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  นี่ไงนะครับโอ้ยอุ้ยอะไร เป็นไงจะตายเหรอจะตายเหรอเจอบัตรเพลิงเลยเนี่ย อุ้ยมันหลบได้ แดดไปแดดไปนี่อุ้ยมันติดไฟมันติดไฟมันติดไฟ
เออ
อุ้ยไปไหนแล้ววะอุ้ยมันแดดหนีอะผม ไม่ไหวละนี่ไงโอ้โหโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันอยู่ไหนครับ จักรพรรดิเพลิงอัดหน้ามันแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเราต้องแดดหนีก่อนโอเค ยิงไม่โดนละมาหิ่งห้อยโอ้โหมันหนีไปไหนมาแล้วฮะโอ้โหมันแดดอัดหน้ามันน่าจะติดไฟเมื่อกี้หรือเปล่า โอเคโอ้โหพลังนี่ครับเป็นการต่อสู้ ซึ่งพลังจริงอะพลังเรากินกันไม่ลงนะ มาดิครับกูยังไม่ตายสักทีอะเก่งแล้วเหรอ โอ้โหนี่โอ้โหเดี๋ยวโอ้ โหเหมือนเมื่อกี้ผมจะติดอะไรไม่รู้ครับ โอเคไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วดูสิผมมีอะไรที่มันใช้การได้บ้างโอ้โหใช่ไม่ได้สักอัน ใบละยิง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 ไม่โดนด้วย โอ้โหให้ตายเถอะมาครับมันแดดหลบผมเหรอโอ้โหไม่โดน เวรกรรมหนีก่อนหนีก่อนโอเคเราต้องขึ้นที่สูงให้ได้นะครับแล้วก็ยิงอย่างนี้นี่ไงเราไม่ตายเหรอโอ้โหยิงไม่เข้าด้วยมันก็ใส่โลเกียเหมือนกันด้วยว่ะ เวละโอเคผมว่าต้องใช้โล่ไฟนี่โล่ไฟโล่ไฟติดไฟไปสิโอ้ติดไฟติดไฟโอ้โหหัวแดงครับหัวแดงหัวแดงโอ้โหมันเอากองเสริมมาด้วย อุ้ยเวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้วหนีก่อนนะเราต้องหนีก่อน โอ้ยโอ้ยเราไม่มีฮาคินะไม่มีฮาคิลำบากตรงนี้นี่แหละ โอเค นี่ไงเรา อุ้ยต้องหนีครับทุกคนต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยว แดดหลบไปข้างบน โอเคมันอยู่ตรงนู้นนะครับ มา ไปเลยไล่ไล่ไล่ นี่ไง ตายหรือเปล่า โอ้โหเป็นยังเหลือรอดเฮ้ยมันยังรอดอยู่อะไม่ได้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 เดี๋ยวแดดหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอเคเราต้องไปแอบนะครับทุกคนไปหลบบนต้นไม้ เฮ้ยโอ้โหมันบินได้นี่แหละ ให้ตายเถอะนะ หนีก่อนนะครับทุกคน หนีก่อนผมคิดว่าเราต้องมีพลังอะไรที่มันอาจจะช่วยเหลือเราได้แต่ตอนนี้โอ้ยลูกกระจอกมาไอ้ลูกกระจอกมาช่วยว่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ นี่ไงโอ้โหลูกกระจอกถอยไปก่อน โอ้โหมันหนีไปแล้วเหรอหรือว่ายังไงครับ เฮ้ยมันหนีไปแล้ววะ ให้ตายเถอะโอ้โหให้ตายเถอะอะไรครับอะไรอะไรอะไรเอ้ยมันเหมือนกำลังอะไรทำอะไร มาดิครับมาดิครับโอ้โหยิงระยะไกลอย่างนี้สบายครับผม โอ้โหมันไม่โดนผมเหมือนกัน <laughs> โอเคผมเปิดโล่เพลิงทิ้งไว้นะครับนี่ครับเราสามารถโจมตีมันระยะไกลอย่างนี้ได้สบายบือเลย นี่ทำอะไรผมไม่ได้หรอกโอ้โหแต่ตอนนี้คือแบบว่านะ บินไปไหนแล้วครับ เฮ้ยบินมาข้างหลังตบแม่งตบไม่ได้มาดิครับมาดิครับเดี๋ยวเจอตรงนี้เนี่ยครับเจอตรงนี้เนี่ย ได้ไง โอ้โหบินนะ โอเคโอเคหนีก่อน ขึ้นบนนะครับขึ้นบนนะครับทุกคนดีที่สุดนะครับคือการขึ้นบนนะฮะ โอเคเราจะแดดเอ้ยสวยงามโอเคเราแอบได้ละ ผมว่าถ้าสู้ไปเนี่ยมันไม่มีทางที่จะชนะได้นะเราควรจะหนีดีกว่านะเฮ้ยจริงๆผมว่าพลังสองอันนี้มันกินกันไม่ลงจริงอ่ะทุกคนน่าจะสังเกตได้ป่ะมึงแก โอ้ยมันไม่น่าจะตามผมมาก็น่าจะดีนะมันตามผมมาไม่ได้ครับโอเคหนีละครับเพ่นดีกว่าครับโอ้ยฝากไว้ก่อนนะไอ้เจ้าขวัญ โอเคมันไม่น่าตามผมมานะเพราะว่าอะไรทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไฟเราแม่งไปโดนหมู่บ้านไว้นะถ้าเป็นไอ้พวกทหารเรือที่แท้จริงเนี่ยมันจะต้องช่วยเหลือชาวบ้านก่อนนะครับ ใช่ไหม มันคงไม่มาไล่ตามไอ้เจ้าโจรสลัดอย่างผมหรอกเนาะ โอเค วันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับผลไฟนะครับเราต้องชิ่งหนีนะครับทุกคนถ้าเราไม่รีบหนีไปนี่ไอ้เจ้าทหารเรือมันก็ตามเรามาได้นะครับโอเค เดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับพบใหม่ใน part หน้าครับผมบ๊ายบาย